สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่เกม Roblox นะคะทุกคนนี่ ถามว่าเคยเล่นมาก่อนหน้านี้ไหม ก็เคยนะ แต่ไม่ได้เล่นแบบว่าจริงจัง คือแบบเล่นไม่เป็นไง แก่แล้วนิดนึงเข้าใจป้าด้วยอ่ะ อันนี้พี่ปอก็สมัครใหม่นะจ๊ะ ID ของพี่ปอก็คือ A B C D E F G อยู่ๆกระโดดไป K ทำไมไม่รู้ แล้วก็ 95 นะจ๊ะทุกคน คือจะบอกว่าสมัครยากมากในการที่จะตั้งชื่อ ตั้งไปประมาณ100กว่าชื่อมันไม่ให้พี่ปอเลยสักชื่อเดียว คือแบบชื่อก็ไม่ได้พิสดารอะไรเลยนะทุกคนสงสัยเกมนี้จะคนเล่นเป็นแบบล้าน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 เลยมั้ง คือชื่อซ้ำกับคนอื่นเลยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะจ๊ะ ใครอยากจะเชิญมาเล่นด้วยกันก็ได้นะจ๊ะนี่ทุกคน ถามว่าทำไมมาเล่นด่านนี้คือมีคนแนะนำว่าเฮ้ยเล่นด่านนี้สิพี่ปอก็มาเล่นด่านนี้นะ แล้วก็มี เขาให้ตัวกระตุนพี่ปอมาเนี่ย4ตัว คือแบบว่า เล่นเริ่มแรกจะรู้ใช่ไหมว่ามันจะมี สัตว์เลี้ยงอ่ะมันจะมีแบบว่าพลังคือน้อยมาก คือมันไม่ช่วยอะไรเราเลยนะ ตีเผลอตีให้เหนื่อยพวก เก็บเงินเก็บทองเก็บเพชรเก็บพลอยอะไรเงี้ยคือเหนื่อยมาก อันนี้ก็มีคนให้มาขอบคุณนะคะ <laughs> ก็เลยได้แบบฟรีๆมานะจ๊ะนี่ <coughs> เฮ้ยเหนื่อยมากเลยทุกคนอุ้ยสนุกนะ พี่ปอลองเล่นด่านนี้ก็คือแบบก็สนุกเหมือนกัน คือมันมีด่านเยอะมากๆทุกคน อันนี้คือมือใหม่นะ หัดเล่นก็เข้าใจกันนิดนึง ใครแบบว่าสนใจมาเล่นกับพี่ปอชวนพี่ปอเล่นด้วย คือแบบว่าเฮ้ย มันก็สนุกดีนะ คือด่านนี้อยู่กับมันมาประมาณ <laughs> 1 ชั่วโมงทุกคน เก็บนู่นเก็บนี่เก็บนั่น ค่อยๆดูตรงนี้ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย นี่รวมคือการตั้งชื่อด้วยนะ ภายใน1ชั่วโมงเนี่ยนะทุกคน เสียเวลาตรงไหน ตั้งชื่อจ้า โอ้สนุกดีนะ แต่ยังไม่รู้เลยว่าด่านนี้มันทำอะไรได้บ้าง นอกจากเก็บเพชรเนี่ยมันจะได้เงินเห็นปะ แล้วมันจะทำอะไร แล้วเดี๋ยวพี่ปอไปเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปอัพสัตว์เลี้ยงอ่ะ ก็ได้ตัวอะไรมาไม่รู้ ไม่ดีเลยอะทุกคน <laughs> นี่เขาต้องเล่นถึงขนาดกี่วันเขาถึงได้ตัวพวกนี้มาแบบตีแป๊บเดียวมันก็ได้แล้วอะทุกคน เอ้ยด่านนี้สนุกใครยังไม่โหลด ลองโหลดมาเล่นดูนะ เดี๋ยวพี่ปอจะลองเขาเรียกว่าอะไรนะ ลองเข้าไปเล่นดูเจอกันก็ทักทายกันได้นะจ๊ะทุกคน <laughs> จำชื่อได้หรือเปล่าดีกว่า <laughs> ชื่อยากมาก A B C D E F G K ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะทุกคน <laughs> นั่นน่ะดี สนุก เห็นเขาบอกว่าด่านผีคือน่ากลัวสุดๆ แต่ยังไม่ได้ลองเลยทุกคน เก็บไว้เล่นกับน้องๆนี่แหละ ใช่ เก็บไว้เล่นกับน้องๆนี่แหละ นี่เห็นป่ะตัวเนี่ยพี่ปอได้มาไอตัวกระต่าย ไอกระต่ายสีชมพูเห็นป่ะ ทุเรศทุรังมากเลยทุกคน นี่อันนี้เห็นปะยังไม่ได้ทำ quest อันนี้คือเป็นพวก quest อะไรปะ ก็ยังไม่ได้เนาะนี่เห็นปะสนุกดีอ้าว warp ไปอีกที่หนึ่งแล้ว warp ไปไหน ก็มาด่านต่างๆมันก็จะมีแบบให้เก็บเพชรอะไรอย่างเงี้ยแต่คือยังไม่รู้ว่า แต่ละด่านมันอะไรอะไรบ้างนะก็คือเล่นไปแบบ ตามภาษาคนแก่ๆเล่นนะนะ <laughs> โอ้ย อนาจใจกับชีวิตนี่ไงนะ นุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนุ่ง เดินไปเรื่อยเปื่อยเหมือนชีวิตไร้จุดหมายแต่คือมีตังค์เยอะแล้วไงโอ้โหพี่ปอมาดูของหนูนี่เป็นร้อยล้านพันล้าน <laughs> เพิ่งเล่นเข้าใจนิส เพิ่งเล่น ใครได้เงินเยอะใครเล่นด่านนี้แล้วสนุกบอกด้วย ก็ดีนะเก็บตังค์ไป พี่ปอว่ามันก็ สนุก ไปอีกแบบหนึ่งอะเก็บตังค์แต่ละเกมอะเคยเล่นเกมหลายเกมนะเก็บตังค์มันก็สนุกของเกมนั้นๆไปนะ มาเนี้ยเกมเนี้ยคือไม่รู้เลยนะว่ามันยังไงยังไงอะทุกคน คือมันไปยังไงยังไงยังไง และคืออะไรอะไรอะไร กดไปเนี่ยแหละ เนี่ยมันให้จิ้มก็จิ้มจิ้มมันไปนะทุกคนถามว่าเล่นเป็นไหม ศูนย์จ้าศูนย์คะแนนจ้า ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยจ้าแต่ก็คิดว่ามันสนุกนี่แหละ อ่ะเปิด คือก็ดีนะรู้สึกว่าเหมือนตัวเองโชคดีอะคือแบบ เฮ้ยไม่ต้องทำงานนะแล้วได้เงินเยอะขนาดนี้คือแบบดีมากอะทุกคนมันเป็นอารมณ์แบบว่าสนุกมากสำหรับวัยโตนะเด็กๆอาจจะไม่ได้คิดอะไรก็ได้เฮ้ยฉันเก็บตังค์เก็บตังค์แต่คนโตก็จะคิดแบบว่าเอ้ยถ้าไม่ทำงานแล้วแบบได้เงินขนาดนี้คือดีอะทุกคนมีความสุขเล็กๆ <laughs> มีความสุขเล็กๆถ้าเก็บเงินได้ขนาดนี้แล้วมันไปงอกในบัญชีเรามันจะมีความสุขขนาดไหนทุกคนดูสิพี่ปอจะนั่งทั้งวันทั้งคืนเลยไม่ไปไหนเลยทุกคน <laughs> ใช่ไหมตอนนี้มีเงินเท่าไหร่แล้ว134 จุดอะไรเนี่ย 17K เท่าไหร่ ฮะเท่าไหร่ เท่าไหร่ ไม่รู้เหมือนกันประมาณนั้นแหละ <laughs> ก็น่าจะเยอะอยู่นะเป็นแสนแล้วปะ เป็นแสนแล้วปะ ไปไปลาลาลา ลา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 ข้ามสะพานไปไหนดีกว่า ไปเจออะไรก็ไม่รู้แบมแบมกดเข้าไปกดเข้าไป อ้าวเดี๋ยวเราจะต้องกดอันนี้ต่อนะคะ Yes yes อ้าว yes ต้องใช้เงินด้วยใช่ไหมโอ้ยเท่ฉันมีตังค์ โอ้โหตังค์ฉันหมดแล้วจ้าทุกคนนายนายจ๋าเหลือ 4.2 มันทำอะไรนะตะกี้อะ เอาไว้เพิ่มอะไรต่างๆใช่ไหม เพิ่มนู่นเพิ่มนี่ใช่ไหมให้กับตัวเราใช่ไหม ชิมิชิมิชิมิ จุบุจุบุ ครึครึ น่าจะเนาะ ตังเราก็เพิ่มมาอีกแล้วจ้าเก็บเข้าไป เก็บเข้าไปเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เฮ้ยเหนื่อยจังเลยทุกคน ทุกคนฉันเริ่มเหนื่อยแล้ว มีพลังแบบดูดได้ไหมดูดแบบฟู เงี้ยเหมือนเครื่องดูดฝุ่นอะ น่าจะดูดได้นะ สนุกสนานกันไปทุกคนเบิกบานหัวใจ ใครยังไม่ได้เล่นไปโหลดมาเล่นเป็นเพื่อนกันด่วน <laughs> มางงเป็นเพื่อนกันคนอื่นเขาเล่นกันคือแบบว่าสนุกสนานมากทุกคน ใช่บางคนนี่ติดหนึบหนับเลยนะ ใช่พี่ปอก็ต้องลองเล่นดูบ้าง <laughs> จะได้อินเทรนกับเขาบ้างคือเกมมันก็มานานแล้วนะทุกคน แต่พยายามจะเข้าใจนิดนึงไง เล่นเล่นเลิกเลิกเล่นเล่นเลิกเลิกอยู่เนี่ยแหละเกมเนี้ย ไม่ไปแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะดูการแต่งตัวก็รู้แล้วแบบว่าพื้นฐานมากเบสิกสุดๆคือแบบ <laughs> เสื้อผ้าหน้าผมคือแบบโกกังมากเลยทุกคน ใช่โอ้โหสุดยอดเลยอะทุกคน เฮ้ย เหนื่อยใจจังเลย นั่นน่ะสิ อยากสวยๆกับเขาอะไรอย่างเงี้ยต้องทำไงอย่าบอกนะว่าต้องเติมอ่ะ ไม่นะ เราไม่ใช่สายเติมอะทุกคน เราไม่มีตังค์เราเจอ ไม่บอกว่าจนสิเดี๋ยวจนจริงไม่ได้เรามีตังค์แต่เราไม่เติมแค่นั้นแหละทุกคนเราต้องใช้คำนี้นะ <laughs> เติมหรือเปล่าเกมนี้ไม่แน่ใจนะทุกคน อาจจะเติมมั้ง ไม่งั้นเขาจะสวยกันได้ไงบางคนมีปงมีปีกผม เบี้ยวซ้ายด้วยอะไรเงี้ยหวีเป๋หวีข้างอะไรกันเงี้ย ชุดที่แบบอลังการกันเลยอะ ฮะเติมใช่ไหม อยากไลฟ์สดจังเลยอะทุกคน จะได้เมาส์มอยสอนพี่ปอไปในตัวเล่นอย่างนี้เหมือนเล่นคนเดียวไงทุกคน มาเล่นกันเปิดใหม่ได้ใช่ไหมคุยกันเงี้ยใช่ไหมได้ใช่ไหมวันหลังเรามาเล่นกันดีกว่าทุกคน แอดไว้ เดี๋ยวเรามาเจอกันข้ามสะพานแล้ว โอเค นี่อะไรตัวนี้อะไรอะ่ะมันมีพลังหรืออะไร สัตว์เลี้ยง ใช่ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วพี่ปอก็เก็บตังค์ตอนนี้คือหลังจากที่พี่ปอพูดใช่ป่ะพี่ปอก็กลับไปเล่นต่อโอ้โหได้ตังค์คือแบบ เป็นล้านแล้วจ้าใช่หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ก็เยอะอยู่นะเพราะว่าไปด่านแบบสุดๆๆเลยอ่ะโอ้โหตังค์เยอะมาก ใช่ตังค์เยอะมากมากๆเลย ก็สนุกดีมีด่านไหนแนะนำก็แนะนำพี่ปอด้วยนะทุกคน ถ้ามีด่านไหนแนะนำก็แนะนำพี่ปอด้วยนะจ๊ะ โอเค ไปแล้วจ้า เจอกับพี่ปอใหม่ในคลิปต่อไปนะจ๊ะทุกคน เบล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 ไปแล้ว นี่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 เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ เก็บตังค์ เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ ใช่ เก็บตังค์ รวยไปแล้ว <laughs> ไปเจอไปเจอไปเจอ